SAKURA Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากับช่อง SAKURA Channel อีกแล้วนะคะยูฮูวันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง นักฉันเป็นนักมวยเก่านะคะ ตอนเดียวจบจ้าไปดูกันเลย เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว สายแล้วสายแล้วรีบไปเรียนดีกว่า เอ้ย เฮ้ย คนเข้าเกือบเต็มแน่ เฮ้ยขอโทษนะคะที่มาสาย ไปนั่งที่เลยไป ค่ะ เฮ้ยมาสายอีกแล้วเรา นักเรียนวันนี้นะครูจะคัดเลือกนักเรียนที่ต้องไปเป็นมวยปั้มหญิง มวยปั้มหญิงเหรอคะ มวยปั้มหญิงเหรอ หืม ทำไมไม่มีคนเลือกฉันเลยเนี่ย เฮ้ย ใครจะเป็นอาสา ห้องเรามีใครอยากเป็นมวยปั้มไหม หนูรู้ค่ะ คุณพิษไทยเขาอยากเป็นมวยปั้มตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คุณมวยปั้ม เอ้ยไม่ใช่ คุณพริกไทยจะเป็นมวยปั้มเหรอคะเหรอครับ เออไปเลยแก งั้นออกมาหน้าชั้นเรียนเลย มีใครจะเป็นมวยปั้มหญิงอีกไหม เฉพาะผู้หญิง ไม่มีแล้วค่ะ มีแต่พริกไทยคนเดียวเหรอ ใช่ค่ะพริกไทยเขาต่อยมวยเก่งมาก งั้นเด็กหญิงพริกไทยเดี๋ยวครูลงชื่อให้นะ ค่ะขอบคุณนะคะ yes ได้เป็นมวยปั้มหญิงแล้ว เที่ยงนี้ไปซ้อมนะ ค่ะครู เย้ อะไรเนี่ยหยิบกระเป๋าทำไมล่ะ เฮ้ย พักเที่ยงและ ต้องไปซ้อมอีก เอ้ย ไม่กินข้าวก่อนเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันอะรีบไปซ้อมเลย อืมเมื่อกี้ครูเรียกเธออยู่รีบไปสิ ได้สิ เฮ้ย ห้องมวยอยู่ไหนเนี่ยห้องต่อยมวยอะ โหมีฉันคนเดียวเหรอเนี่ยห้องเนี้ย ไม่มีใครจะเป็นเพื่อนฉันเลยหรือไง ห้องนั้นสินะ รีบไปรีบไป เอ้าครูไปไหนแล้วเนี่ย น้องใช่ไหมที่จะเป็นมวยปั้มหญิงอ่ะ นี่ต้องฝึกความอดทนหน่อยนะ เออค่ะ ไปเปลี่ยนชุดก่อนละกัน เอ้ยเปลี่ยนชุดตรงไหนเนี่ย เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ ไปซ้อมกับพี่ผู้หญิงได้เลยค่ะ โอ้ ทำยังไงเนี่ย อืออืออือโอ้โห น้องได้ใจพี่มากเลย พี่นี่ เนี่ยพี่เนี่ยยังไม่ขยับเลยนะของน้องนี่ชนครั้งเดียวก็ขยับแล้วอยากเป็นนักมวยปะอยากเป็นนักมวยหญิงมากเลยเหรอใช่ค่ะหนูอยากเป็นมวยนักมวยหญิงมากเลยหือหือหนูมีความพยายามสูงค่ะเอ้ยเอ้ย พี่ทำไมไม่ขยับเลยเหรอคะ โหพี่ไม่เคยเป็นไง พี่มาทำไมอ่ะ อ้าพี่ พยายามไว้พยายามไว้ เราจะได้ไปแข่งด้วยนะน้อง จริงเหรอคะโห หนูต้องมีความพยายามเยอะกว่านี้นะ ค่ะ พอถึงวันจริงอ่ะได้ต่อยมวยกับคนที่เก่งกว่าด้วยสิ จริงเหรอคะ เอ้ยชกมันไปเอ้ยเอ้ยนี่แน่เอ้ยเอ้ย ยี่ยา กลับมาตอนปัจจุบัน โหรายการมวยปั้มหญิงนี่น่าสนใจมากเลยกดเข้าไปดูดีกว่า โห ต่อยมวยเก่งกว่าเราตอนอยู่ ตอนอยู่มัธยมอีกอะ โห ต่อยมวยเก่งอะไรขนาดนั้น เห็นคลิปนี้แล้วนึกไปตอนมัธยมเลยอะเอ้ย เห็นคลิปนี้แล้วนึกถึงตอนมัธยมเลยอะ คิดถึงมากเลยตอนนั้น ได้เป็นแชมป์ได้เป็นแชมป์มวยอันดับหนึ่งด้วย เฮ้ย ดูสิต่อยมวยเก่งมากเลยอะ อย่างนี้ ฉันนึกออกแล้วฉันเนี่ย เอ้ย ฉันเนี่ยจะไปประกวดไงล่ะเอ้ยไม่ใช่สิไปแข่ง ไปแข่งชกมวยชกมวยหญิงไงล่ะฮ่าให้ฉันนะได้ลำดับหนึ่งไปเลยฉันน่ะ มีฝีมืออยู่แล้วน่ะเพราะฉันเป็นนักมวยเก่าฮ่าฮ่า อืม ฉันเนี่ยจะไปปะทะ กับไอ้คนกากๆพวกนั้นแหละ ถึงแม้ฉันจะเรียนจบแล้วก็ตาม อายุฉันเนี่ยยี่สิบสี่ปีเอง อายุฉันยี่สิบสี่ปีเอง เฮ้ยตัดสินใจแล้ว ฉันเนี่ยจะไป แข่งขัน มวยปั้มหญิง วันต่อมาเมื่อได้แข่งขันมวยปั้มหญิง ฉันคิดดีแล้ว วันนี้แหละที่ฉันจะได้ไป แข่งขัน เอ้ย ไปดีกว่า อ้าวนั่นมันน้องตอนที่อยู่ประถมไอ้ไม่ใช่ตอนที่อยู่ ตอนที่อยู่ นั่นมันน้องตอนที่อยู่มัธยมนี่นา ใช่แล้วค่ะพี่หนูเนี่ย จะมาเป็นแชมป์อันดับหนึ่งมวยปั้มหญิงของประเทศไทย สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจ อย่างที่พี่บอกแหละเราจะได้สู้กับคนที่ ที่เก่งกว่าแล้วก็เหนือกว่า สู้ๆค่ะ สู้เขานะลูกพริกไทยใช่สู้เขานะลูกพริกไทย อืมจะแข่งกับฉันเหรอถ้าแข่งกับฉันเนี่ยต้องมีฝีมือนะ ฉันมีฝีมือพอ ตอนฉันอยู่ ตอนฉันอยู่มสามอ่ะฉันได้ไปเป็นมวยปั้มหญิงแล้วก็ชนะอันดับหนึ่งแกคิดว่าแกจะสู้ฉันได้เหรอ อย่ามัวเถียงเถอะหน้ามาดูฝีมือกันน้อย ได้ เริ่ม เอ้ยเอ้ยนี่แน่เอ้ยอ้าย เอ้ย เอ้ยเอ้ย นี่แน่เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย คิดจะสู้คิดจะสู้เหรอคิดจะสู้เหรอ เฮ้ยไปตีกันแล้วตีกันแล้วเอ้ย นี่มันการต่อสู้ของฉันนี่อ้าย อ้ายเฮ้ยอ้ายช่วยด้วย แหม เลือดฉันลดก่อนแล้วอ้าย เออเออฉันกลับมาแล้วเอ้ย อ้ายนี่นะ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 แกสู้ฉันไม่ได้หรอกแกสู้ฉันไม่ได้หรอกนี่นี่นะ นี่นี่นะนี่นะนี่นะนี่นี่นี่นะนี่นะนี่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันต้องได้แชมป์ฉันต้องได้ที่หนึ่งเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เลือดแกต้องลด ให้ได้ โอ้ย แน่แน่ เออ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  เฮ้ยเฮ้ยแกคิดว่าแกฆ่าคนตายได้เหรอเอ้ยฉันกลับมาแล้ว เฮ้ย อึ๊บเออเออหนีก่อนแล้วเออ ฉันจะไม่ยอมผู้ชายหรอกนะฉันเป็นผู้หญิงแต่ฉันก็มีพละกำลังเท่ากับผู้ชายนั่นแหละเอ้ย เอ้ยเอ้ย ต้องเจอไหมล่ะ เจอข้าไหมตายไหมไอ้ เข้ามาดิเข้ามาสิ แต่แกคิดว่าแกสู้ฉันได้ฉัน เฮ้ยเฮ้ยหนีเลยหนีหนีฉันจะไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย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 อ้า เออ มาสิถ้าแกคิดว่าแกสู้ฉันได้มาสิมาสิมาสิแกต้องตุยก่อนฉัน ทำไมมันนานตุยจังเฮ้ยสมน้ำหน้าเยี่ย ฉันเป็นผู้ชนะ อ่ะก็จบไปนะคะสำหรับละครสั้นเรื่อง ฉันเป็นนักมวยเก่านะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้เรานะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย